ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานแบตเตอรี่บ้าน SolarEdge ชุดที่ สาม ในวิดีโอนี้เราจะแนะนำคุณถึงกระบวนการ Commissioning ของแบตเตอรี่ โดยใช้ Set App ซึ่งเป็นแอปบนมือถือที่ใช้งานง่าย โปรดทราบว่าจะต้องติดตั้ง SolarEdge Home Network ก่อนเริ่มกระบวนการ Commissioning ก่อนที่จะใช้ Set App มาเตรียมแบตเตอรี่สำหรับการ Commissioning กันก่อน ขั้นแรกให้เปิดประตูฝาครอบแบตเตอรี่ แล้วเปิดเบรกเกอร์วงจรแบตเตอรี่ จากนั้นสลับสวิตช์เปิดปิด P บนแบตเตอรี่ไปที่สถานะ P เป็นเวลา สอง วินาที ตอนนี้ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไฟ แอล อี ดี สีฟ้าบนแบตเตอรี่กระพริบ และไฟ แอล อี ดี สีแดงปิดอยู่ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะเชื่อมต่อ Set App เข้ากับอินเวอร์เตอร์ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าอินเวอร์เตอร์เชื่อมต่อกับไฟฟ้ากระแสสลับแล้ว ตอนนี้ให้เปิด Set App และสแกน คิว อาร์ Code บนอินเวอร์เตอร์ เชื่อมต่อกับอินเวอร์เตอร์โดยสวิตช์เปิดปิด P บนอินเวอร์เตอร์ไปที่สถานะ P เป็นเวลา สอง วินาที เนื่องจากการกำหนดค่าการ Commissioning ใช้กับอินเวอร์เตอร์ทั้งหมดบนไซต์ ขั้นแรกให้แน่ใจว่าอินเวอร์เตอร์หลักสามารถตรวจพบอินเวอร์เตอร์รองทั้งหมดภายในโครงการ ในการสาธิตนี้อินเวอร์เตอร์รองได้รับการตรวจพบเรียบร้อยแล้ว ปฏิบัติตามคำแนะนำบนหน้าจอจนกระทั่งถึงหน้าจอ Inverter Commissioning แตะ Device Manager แบตเตอรี่ของคุณควรปรากฏหน้าจอ Device Manager และคุณสามารถเลือกหรือยกเลิกการเลือกแบตเตอรี่ที่คุณต้องการเพิ่มได้ หากตรวจไม่พบแบตเตอรี่ทั้งหมด ให้แตะ Can't find your device ตอนนี้คลิก Add Device เพื่อเพิ่มแบตเตอรี่ที่เลือก และทำตามคำแนะนำในการ Commissioning แบตเตอรี่ โปรดทราบว่าการ Commissioning ต้องทำผ่านอินเวอร์เตอร์หลักเท่านั้น ถัดไปเฟิร์มแวร์ของแบตเตอรี่ได้รับการอัปเกรดโดยอัตโนมัติ โปรดทราบว่าการดำเนินการนี้อาจใช้เวลาสักครู่ เมื่อการอัปเกรดเฟิร์มแวร์เสร็จสิ้น คุณสามารถกำหนดค่าแบตเตอรี่ต่อได้ โปรดแตะปุ่ม Configure เพื่อเริ่มกระบวนการเชื่อมโยง แตะ Start Association ตอนนี้แบตเตอรี่จะเชื่อมโยงกับอินเวอร์เตอร์ที่เชื่อมต่อโดยอัตโนมัติ กระบวนการทั้งหมดนี้ควรใช้เวลาสูงสุดราว สอง นาที การเชื่อมโยงแบตเตอรี่เป็นกระบวนการตรวจสอบการเชื่อมต่อของแบตเตอรี่กับอินเวอร์เตอร์และดำเนินการทั้งหมดอย่างปลอดภัย โดยใช้ไฟกระแสตรงที่มีแรงดันไฟฟ้าต่ำ ระหว่างกระบวนการเชื่อมโยง คุณสามารถกดปุ่มหยุดเพื่อยกเลิก และกลับไปยังหน้าเชื่อมโยงแรกได้ โปรดทราบว่ากระบวนการเชื่อมโยงต้องเชื่อมกับแบตเตอรี่ได้ทุกก้อน จึงสามารถดำเนินการขั้นตอนถัดไปได้ หลังจากกระบวนการเชื่อมโยงเสร็จสิ้น หากยังมีแบตเตอรี่ปรากฏอยู่ในรายการแบตเตอรี่ที่ไม่เชื่อมโยง คุณสามารถกดปุ่ม Restart Association Process หรือลบแบตเตอรี่ที่ไม่เชื่อมโยง โดยเลื่อนไปทางขวา ตอนนี้คุณจะได้รับแจ้งให้ทำการทดสอบแบตเตอรี่ด้วยตัวเอง แตะ Continue เพื่อให้ขั้นตอนง่ายขึ้น ระบบจะทำการทดสอบแบตเตอรี่อัตโนมัติหลังจากติดตั้งเสร็จ ช่วยให้ทำ Troubleshooting และวินิจฉัยปัญหาได้รวดเร็ว ขั้นตอน Battery Functionality Testing ประกอบไปด้วยการสื่อสารภายในที่มั่นคง การทดสอบการชาร์จแบตเตอรี่ และการทดสอบการคายประจุแบตเตอรี่ แตะ Start Self Test ตอนนี้แบตเตอรี่จะทำการทดสอบภายในอัตโนมัติ ร่วมกับอินเวอร์เตอร์ที่เชื่อมต่ออยู่ การทดสอบแบตเตอรี่ด้วยตัวเองนี้จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาที โปรดทราบว่าหากตรวจพบแบตเตอรี่หรืออินเวอร์เตอร์ใดที่มีปัญหา คุณต้องแก้ไขปัญหานั้น หรือลบอุปกรณ์นั้นออกจากรายการซะก่อน จึงจะดำเนินการต่อได้ เพื่อการทดสอบเสร็จสิ้นและประสบผลสำเร็จให้กด Continue เพื่อทำการตั้งค่าต่างๆ ที่จำเป็น ขั้นตอนต่อไปคือการตั้งค่าโหมดควบคุมพลังงาน หากมีการติดตั้ง Backup Interface ไฟล์การตั้งค่าระบบ Backup จะปรากฏบนหน้าจอ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าปุ่มเปิด ปิด ระบบ Backup อยู่ในตำแหน่งเปิด เมื่อเปิดใช้งานระบบสำรองแล้ว คุณสามารถตั้งค่าปริมาณสำรองที่ต้องการ แตะ Set คุณติดตั้งแบตเตอรี่ SolarEdge Home สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงตอนนี้คุณได้ทำการ Commissioning แบตเตอรี่ SolarEdge Home กับอินเวอร์เตอร์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว แตะที่ชุดแบตเตอรี่ SolarEdge Home เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบตเตอรี่และอินเวอร์เตอร์ที่เชื่อมต่อ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ถอดแถบยางสีดำออก จากนั้นติดฝาครอบแบตเตอรี่โดยการล็อกเข้าที่และยึดเข้ากับแบตเตอรี่ด้วยสกรูสองตัวที่มากับชุดอุปกรณ์ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย แบตเตอรี่ SolarEdge Home ของคุณได้รับการติดตั้งและกำหนดค่าอย่างสมบูรณ์ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบตเตอรี่ SolarEdge Home โปรดเยี่ยมชม Edge Academy และช่อง YouTube ของเรา